ท่านผู้ชมครับพบผมภู่รวมมิตรอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็จะพาทุกๆท่านมาตกปลาชะโดกันอีกแล้วนะครับกับหมายบ่อดินเหมือนเดิมนะครับแต่ นี้เป็น หมายใหม่นะครับหมายก็อยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับก็ ใช้เหยื่อปลาดุกเป็นเขาบอกว่าไม้เนี่ย มีไซส์ใหญ่ๆอยู่นะครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันดีกว่าครับว่า จะมีไซส์ big ๆให้ได้ชมกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราติดตามพร้อมชมกันครับไปครับ Let's go หมายครับสวยมากครับโดนะที่ผมชอบตกปลาชะโดนะครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรที่ยุ่งยากนะครับเราใช้แค่ปลาดุก เกี่ยวตาเบ็ด แล้วก็มีทุ่น มีหนังยางดักทุ่น คือมันใช้แค่นี้จริงๆครับคือมันเป็นอะไรที่ สะดวกและง่ายมากครับ คือมันตกได้แบบสบายๆครับมันไม่ต้องมีอะไรมากมายแล้วก็มีคันเบ็ดแค่นี้ก็ตกได้ครับ โอเคครับไปตกกันดีกว่า ก็ตอนนี้ครับสำหรับปลาดุกที่ตายเมื่อตะกี้นะครับผมไม่ได้ทิ้งนะครับผมก็เอามา เกี่ยวฝังตาเบ็ดไปในตัวปลาดุกเลยนะครับสองตานะครับ ก็เอาไปตกหน้าดินนะครับแล้วก็ตีไปแล้วก็เปิดหน้ารอกทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับปล่อยให้มันจมลงไปเองนะครับถ้ามีตัวมันมากัดแล้ว เราสายวิ่งนะครับแล้วเราก็ค่อยวัดสวนนะครับ คือ ถ้าใครตกปลาชะโดด้วยปลาดุกเป็นและปลาดุกตายนะครับ ผมแนะนำว่าลองใช้วิธีนี้ดูครับ เอาปลาดุกตายมาตกได้นะครับ คือ มันยังได้ตกอีกนะครับ ดีกว่าทิ้งแบบเปล่าๆนะครับ ลองดูนะครับ เผื่อมันกินนะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร โอเคนะครับ เดี๋ยวตกหน้าดินเพิ่มอีกคันครับ เวลาเราตีไปเราก็เปิดหน้าลอกทิ้งไว้นะครับ หน้าดินนะครับ รอเวลาตัวเนี้ยมันวิ่งออกนะครับ แสดงว่ามีปลากิน มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ลองดูไม่เสียหายครับ ดีกว่าทิ้งปลาดุกครับ มีรอยกัดนะครับ มันเอา ปลาดุกไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ตกมาได้สักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับ ก็ เข้าช่วงเย็นแล้วนะครับ ปลาก็ กัดไปทีนึงนะครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันว่ามันกัดไปยังไง คือ ปลาดุกหายไปนะครับ เหลือแต่ตาเบ็ด ไม่รู้มันกัดไปยังไงนะครับ มันแปลกนะครับ แต่ เดี๋ยวผมกะว่าจะลองดูอีกสักพักหนึ่งนะครับ เผื่อว่าจะมีตัวมากัดอีกนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ กัดไปทีเดียว ก็ ทำให้ได้แหละครับ การตกปลามัน ใช่ว่าจะได้กันซะทุกครั้งนะครับ เพียงแค่ได้ออกมาตกแค่นี้ก็มีความสุขเลยครับ ไม่จำเป็นว่าออกมาทุกครั้งจะต้องได้ปลาทุกครั้งนะครับ คนเราจะต้องทำในสิ่งที่มีความสุขนะครับ ไม่ว่าสิ่งนั้นคนอื่นเขาจะคิดยังไงก็แล้วแต่ ถึงแม้บางครั้งที่ผมมาไม่ได้ปลาเลย แต่ผมก็ยินดีที่จะมานะครับ เพราะมันคือความสุขของการตกปลาครับ นี่แหละครับคือการตกปลาของผม ครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันต่อดีกว่าครับว่าจะมีสักตัวไหมเราครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงแค่นี้จริงๆนะครับ เนื่องจากว่า มีคนมาบอกเมื่อตะกี้นะครับ ว่าเมื่อวานเนี่ยมีเขามาดักอวนดักตะข่ายที่ หน้าหมายเลยนะครับ ก็ ปลามันไม่กินนะครับ ผมก็สงสัยอยู่แล้วว่าทำไมวันนี้ทั้งวันมันกัดแค่ครั้งเดียว ปกติมันจะกัดดีกว่านี้นะครับ ก็มีคนมาบอกเมื่อตะกี้ผมก็เลย เก็บของกำลังจะเก็บของกลับแล้วนะครับ ก็ ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมต่อไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะไปตกปลาชะโด หรือจะไปตกปลาอะไร หรือทำอย่างอื่นบ้างก็อย่าลืมรอติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ